เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าดินหรือว่าทรายรอบๆตัวเราเนี่ยดูผิวเผินอาจจะดูไร้ค่าไร้ราคาเลยถูกไหมฮะแต่รู้ไหมครับว่าเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยนะครับเคยมีขบวนการลักลอบขนทรายเข้าไปขายที่ประเทศสิงคโปร์อีกด้วยนะฮะเกิดอะไรขึ้นทำไมก็ถึงทำกำไรได้มากมายขนาดนั้นและสร้างแรงดราม่าแรงกระเพื่อมต่อเอเชียมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวคิดได้เล่าให้ฟังครับ สวัสดีเพื่อนคนนะครับผมคิมฮะผมเป็นนักลงทุนแล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับคุณอยู่ช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของดินแล้วก็ทรายนะครับที่อยู่รอบตัวเราเลยหลายคนก็คิดว่าเฮ้ยมันคงไม่มีราคาไม่มีอะไรหรอกมั้งแต่เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่ามีคนหลายคนเลยที่สร้างเงินสร้างกำไรจากการขายดินขายทรายตรงนี้ครับหลายคนเนี่ยคงเคยได้ยินเรื่องราวเรื่องของการซื้อที่ดินที่อยู่ห่างไกลถูกไหมฮะซื้อแบบราคาถูกๆเลยนะเพียงแค่ขุดดินขายเนี่ยนะครับเอามาถมที่ในเมืองเนี่ยก็สร้างกำไรได้แล้วกล่าวคือไอ้ราคาดินราคาทรายที่ขุดมาถมเนี่ยนะครับมันแพงกว่าราคาที่ดินอีกพอถมเสร็จขายเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับก็เหมือนได้ที่ดินมาฟรีๆเลยครับซึ่งการถมที่ดินเนี่ยก็เป็นการเพิ่มมูลค่าของที่ดินนะครับถ้าคุณขายที่ดินแบบว่ามีหลุมมีบ่อหรือแบบว่าพื้นที่ไม่เสมอไม่เท่าเนี่ยนะฮะราคาก็จะถูกครับแต่พอเราถมที่ดินให้เรียบเตียนแล้วปุ๊บพร้อมจะปลูกสร้างอะไรได้ปุ๊บเลยเนี่ยราคาที่ดินก็จะเพิ่มสูงขึ้นครับดังนั้นประเด็นนี้เนี่ยดินมีราคานะครับส่วนที่ดินที่เป็นบ่อเป็นหลุมเนี่ยก็ยังสามารถทำอะไรบางอย่างได้เช่นทำเป็นบึงไปเลยนะฮะบางคนทำเป็นร้านกาแฟทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับหรือแม้กระทั่งทำโรงแรมข้างบนนี้ครับซึ่งบางรายเนี่ยอาจจะทำแผงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำนะฮะก็เอาไฟฟ้าเข้ามาใช้ก็ได้ครับหากมองในมุมนี้จะเริ่มเห็นภาพนะครับว่าดินเนี่ยมันมีค่าจริงๆเนาะแล้วมันมีการลักลอบมีการขโมยดินตรงนี้ออกไปด้วยนะครับเพื่อนผมเนี่ยบางคนนะแบบมีที่ดินเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ไปดูแลเนี่ยนะครับพอไปดูอีกทีนึงเนี่ยนะครับดินตัวเองเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นบึงโอ้โหมีคนขุดบึงให้ซะแล้วครับแต่โครงการลักลอบเรื่องของขุดดินขโมยดินขโมยทรายตรงนี้เนี่ยนะครับไม่ได้มีเพียงแต่ในชุมชนเล็กๆนะฮะในแถวบ้านเราอย่างเดียวแต่ระดับเอเชียระดับประเทศเนี่ยก็มีการลักลอบตรงนี้ด้วยครับรู้หรือไม่ครับว่าเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับมีนโยบายอันหนึ่งของทางสิงคโปร์เนี่ยนะฮะนั่นคือการถมทะเลเพื่อขยายพื้นที่ครับเพราะสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่แบบเล็กๆนะครับและพื้นที่ค่อนข้างน้อยทำให้สิงคโปร์เนี่ยมีความต้องการทรายเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ไล่รับซื้อทั่วเอเชียเลยนะและสิ่งนี้เองทำให้เกิดธุรกิจนะครับในการลักลอบขนทรายให้กับสิงคโปร์ครับซึ่งไทยเราเนี่ยกับสิงคโปร์ก็ค่อนข้างใกล้ชิดกันนะครับและไทยเราเนี่ยก็มีพื้นที่ดินอะไรค่อนข้างเยอะและดราม่าการขุดทรายตรงนี้เนี่ยก็มีเอี่ยวกับทางไทยด้วยครับเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยนะครับมีบริษัทสิงคโปร์เจ้าหนึ่งเนี่ยนะมาขอขุดดินตะกอนจากแม่น้ำตะกั่วป่าของไทยครับซึ่งตะกั่วป่าเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดพังงานะครับแล้วก็มีเรื่องราวในอดีตมากมายเหมือนกันเคยเป็นเส้นทางการคมนาคมที่สำคัญด้วยนะครับซึ่งในยุคยุคหนึ่งเนี่ยนะครับมีการทำเหมืองแร่ดีบุกจำนวนมากนะก็ส่งผลทำให้มีทรายนะครับจำนวนมหาศาลเนี่ยลงไหลสู่แม่น้ำตะกั่วป่าจนสุดท้ายนี่นะครับแม่น้ำตรงนี้เนี่ยก็ทำการตื้นเขินนะฮะ ซึ่งพอแม่น้ำเนี่ยมันตื้นเขินปุ๊บเนี่ยนะครับมันเกิดปัญหาเรื่องของทั้งภัยแล้งและก็เรื่องของน้ำท่วมตามมาด้วยนะครับก็เลยเกิดเป็นโครงการขุดคลองนะฮะขุดดินตะกอนตรงนี้ออกมาเลยนะจะได้แม่น้ำนี้มีความลึกเหมือนเดิมไหลเวียนได้ดีนะครับไม่ตื้นเขินไม่ท่วมแล้วฮะแล้วซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยก็มีบริษัทสิงคโปร์นะครับเรียกว่าใจดีใจดีนะฮะชื่อว่าบริษัท K-Sand and Resources Corporation จำกัดนะครับประเทศสิงคโปร์ก็เรียกว่ามารับอาสานะครับในการขุดลอกตะกอนทรายและก็สันดอนดินบริเวณปากแม่น้ำตะกั่วป่านะครับที่สำคัญเนี่ยทำให้โดยไม่คิดค่าแรงด้วยครับแหมใจดีจริงๆครับแต่เขาขออย่างเดียวคือนำทรายอันนี้นะครับออกนอกประเทศนะฮะและโดยอ้างด้วยว่าทรายพวกนี้เนี่ยไม่ได้มีแร่มีค่าอะไรทางอุตสาหกรรมอะไรหรอกครับจำนวนของทรายทั้งหมดประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านคิวบิกเมตรเลยนะครับ <laughs> ถือว่าเยอะมหาศาลมากใช้เวลาเนี่ยขุดกว่า ห้า ปีเลยครับซึ่งพอฟังดูเผินๆก็ฟังดูดีถูกไหมฮะมีคนเสนอตัวมาขุดนะปัญหาที่แบบแก้ไม่ได้มันต้องนานเนี่ยนะครับนี่ทำให้ฟรีทั้งหมดเลยก็น่าจะดีนะฮะแต่ก็มีชาวบ้านบางกลุ่มเนี่ยนะครับก็มองว่านี่มันมีข้อกังขาหรือเปล่าก็มีคนติดใจไม่น้อยนะครับโดยพวกเขาเนี่ยมองว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนะฮะมีทรัพย์สินในดินสินในน้ำมากมายครับอาจจะเป็นพวกแร่ต่างๆเช่นดีบุกสายแร่ทองคำแหล่งเพชรอะไรแบบนี้นะครับอันนี้คือคำกล่าวอ้างก่อนนะไม่รู้ว่ามีจริงไม่มีจริงนะครับอีกทั้งมีความสงสัยว่าไอ้ทรายพวกนี้เนี่ยมันขุดออกมาแล้วเอาออกประเทศได้อย่างไรซึ่งบางคนยังมองลึกไปอีกนะครับว่าทรายตรงนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นดินแดนเป็นดินของประเทศไทยมันควรจะเป็นสมบัติของชาติไหมไม่ใช่ว่าจะขุดแล้วเอาออกไปได้อะไรแบบนี้มันจะเหมือนกับการขายดินชาติไหมครับก็เรียกว่าเรื่องนี้เนี่ยก็สร้างแรงกระเพื่อมนะครับกระแสดราม่าเรื่องของการเมืองการเมืองในสมัยนั้นอยู่พอสมควรครับและต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ไทยที่มีประเด็นเรื่องนี้นะครับในฝั่งของกัมพูชาเองก็มีประเด็นเรื่องนี้เนี่ยเช่นเดียวกันนะครับโดยรัฐบาลกัมพูชาด้วยนะครับมีการสั่งห้ามขายทรายให้กับสิงคโปร์ด้วยนะครับโดยให้เหตุผลว่าหวั่นทำลายระบบนิเวศชายฝั่งนะฮะเอาจริงๆเนี่ยการขุดทรายไว้เยอะๆเนี่ยนะครับมันอาจจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่อระบบนิเวศในบริเวณนั้นๆด้วยนะครับโดยทางกัมพูชาเนี่ยบอกว่าทรายกับกัมพูชาเนี่ยนะครับถูกนำไปใช้ถมที่ตามแนวชายฝั่งของสิงคโปร์เป็นเวลานานหลายปีพอกัมพูชาฟันฉับตรงนี้เนี่ยสิงคโปร์ก็ต้องไปหาจากแหล่งอื่นแทนนะครับสิงคโปร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศที่นำเข้าทรายเยอะเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับอยู่อันดับสิบเอ็ดของโลกครับและกัมพูชาเนี่ยก็เป็นผู้ที่ส่งออกรายใหญ่ให้กับทางสิงคโปร์ด้วยนะครับแต่ตัวเลขเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับสิงคโปร์บอกว่าเขานำเข้าทรายไปประมาณสิบหกล้านตันนะครับตั้งแต่ในปีสองห้าห้าศูนย์ครับแต่ข้อมูลการค้าของสหประชาชาตินะครับวงเล็บ ยู เอ็น เนี่ยนะฮะก็บอกว่าสิงคโปร์เนี่ยเอาเข้าไปประมาณเจ็ดสิบสองล้านตันครับกล่าวคือว่าสิงคโปร์บอกสิบหกนะฮะแต่ ยู เอ็น บอกว่าเจ็ดสิบสองครับและเรื่องราวพวกนี้ก็เกิดทั่วเอเชียเช่นเดียวกันนะครับทั้งถูกกฎหมายและก็ทั้งการลักลอบธุรกิจผิดกฎหมายในการส่งทรายให้กับสิงคโปร์ครับซึ่งประเด็นนี้ชี้ให้เห็นเลยนะครับว่าทรายหรือว่าดินจากอีกที่ที่หนึ่งเนี่ยที่ดูเหมือนจะไร้ค่าไร้ราคาคนแบบทิ้งๆถูกไหมฮะแต่กับในเมืองนะครับหรือว่าที่ที่มีความหนาแน่นหรือสิงคโปร์เนี่ยที่ที่ดินเขาแพงอยู่แล้วนะครับถ้าเพิ่มพื้นที่ ของประเทศได้สักนิดนึงเนี่ยโอ้โหก็เป็นราคามหาศาลเลยแปลว่าต่อให้นำเข้านะฮะทรายจากนอกประเทศเนี่ยนะครับก็ยังถือคุ้มค่าอยู่ดีถ้าได้อสังหาได้ที่ดินตรงนี้เพิ่มขึ้นครับซึ่งนี่คือโอกาสทางธุรกิจด้วยนะครับเพราะว่าดินอีกที่นึงราคาถูกถูกไหมฮะเราแค่ไปเอาที่ราคาถูกมามาขายในสิ่งที่ราคาแพงแล้วก็กินส่วนต่างกันไปก็เลยเกิดธุรกิจบ้าบอขึ้นเต็มไปหมดเลยครับแต่ดราม่าตรงนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นนะครับพอสิงคโปร์เนี่ยซื้อทรายเข้าไปถมดินในประเทศของตัวเองแล้วใช่ไหมครับทำให้ภูมิศาสตร์ของตัวเองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปครับพอประเทศเนี่ยมีที่ดินเพิ่มเนี่ยนะครับบริเวณน่านน้ำอะไรตรงนี้เนี่ยขอบเขตของน่านน้ำก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยก็เลยเกิดข้อพิพาทเรื่องน่านน้ำกันบ่อยกับทางมาเลเซียนะครับเพราะว่า ต่างฝ่ายต่างถมที่ดินกันบ่อยเหลือเกินครับเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างร้อนแรงนะครับแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยไปถึงศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี ซี ด้วยนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยสิงคโปร์ได้เป็นประเทศผู้นำเข้าเม็ดทรายมูลค่ากว่า ห้าสิบสามจุดสี่ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับกลายเป็นผู้นำเข้าทรายรายใหญ่ที่สุดในโลกเลยฮะอันดับ สิบเอ็ด เลยครับซึ่งนำเข้าทรายจากมาเลนะครับสามสิบหก ล้านนะฮะออสเตรเลีย แปด ล้านครับพม่า สี่ ล้านและอินเดียเนี่ยประมาณ เก้าแสน ดอลลาร์นั่นเองครับและนี่ก็คือเรื่องราวของทรายนะครับที่แบบมีประเด็นไปทั่วโลกว่าอีกที่หนึ่งราคาถูกสิงคโปร์เนี่ยซื้อราคาแพงก็เลยพวกเลยยกไปขายกันให้ลืมเลยนะครับผมคิดว่าประเด็นนี้เนี่ยอาจจะมาใช้ปรับใช้กับชีวิตประจำวันของการลงทุนของคนหลายคนได้ด้วยเพราะที่ดินเราเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่พื้นที่มันมีเรื่องของดินเรื่องของแร่มีค่าจัดสรรพื้นที่เนี่ยทำอะไรได้ต้องหลายอย่างนะครับหรือแม้กระทั่งบางพื้นที่ที่เป็นบึงเนี่ยแปลว่าโดนขุดดินไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถทำประโยชน์อะไรก็ได้บางอย่างเช่นทำรีสอร์ททำร้านกาแฟที่มันชิคๆอยู่บนบึงอะไรแบบนี้ถ้าเรามีไอเดียเนี่ยอาจจะสร้างมูลค่าจากที่ดินที่ถูกตักตวงมูลค่าไปแล้วก็เป็นไปได้นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยไม่ได้แนะนำให้ไปขุดที่ดินแต่อย่างใดนะครับไม่ใช่แบบว่าเห็นข้างบ้านไปขุดเลยนะฮะไอ้ตรงนี้มันมีข้อกฎหมายบังคับใช้ด้วยนะครับขุดมั่วซั่วไม่ได้ครับหลังจากนี้ก็มีวันเท่านี้ยังไงขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะแล้วขอหนึ่งวินาทีนะฮะกดติดตามช่องนี้ให้ถึงหนึ่งล้านซับไปด้วยกันครับมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้พูดถึงทรายและก็ดินนะที่ดูผิวเผินอาจจะดูไม่มีค่านะครับแต่ว่าถ้าเราเอาตรงนี้เนี่ยไปถมที่อื่นในเมืองเนี่ยอาจจะสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นได้นะครับในอดีตก็เคยมีเคสที่แบบว่าขุดที่ดินนะฮะขุดดินจากต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยเอาไปถมในเมืองเอาแค่ราคาดินราคาทรายที่ไปขายเนี่ยก็เรียกว่าได้ค่าที่ดินกลับคืนมาแล้วครับและที่ดินตรงนี้เนี่ยอาจจะทำอย่างอื่นได้เช่นทำเป็นบึงนะฮะทำเป็นเรื่องของสวนน้ำนะครับร้านกาแฟโรงแรมทำแพอะไรแบบนี้ค่อนข้างหลากหลายครับซึ่งด้วยความที่มีค่าของดินหรือทรายแบบนี้เนี่ยนะครับบางคนเนี่ยถึงกับลักลอบเลยนะฮะเพื่อนๆผมเนี่ยแบบไม่ได้ดูที่ดินนานมีที่ดินเยอะอะไรแบบนี้ครับกลับไปทีนึงที่ดินกลายเป็นบึงเรียบร้อยแล้วนะครับมีพวกขุดให้ฮะซึ่งเรื่องราวการลักลอบเนี่ยไม่ใช่แค่รายย่อยทำกันนะครับรายใหญ่ระดับประเทศเนี่ยนะฮะเอเชียเนี่ยก็ทำกันด้วยครับเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยก็มีข่าวว่าโครงการนโยบายการถมดินของสิงคโปร์เนี่ยนะครับถมทะเลของสิงคโปร์เนี่ยทำให้เกิดโครงการบริษัทลักลอบขโมยทรายขุดทรายเถื่อนนะครับไปยังสิงคโปร์เติบโตขึ้นด้วยครับซึ่งบ้านเราเนี่ยก็มีประเด็นเหมือนกันนะครับตรงแม่น้ำตะกั่วป่านะซึ่งแม่น้ำนี้เนี่ยเคยเป็นแม่น้ำที่ลึกนะครับกว่าสิบเมตรเลยแต่ว่าพอมีการขุดดีบุก มีเหมืองแบบนี้เนี่ยทำให้ทรายเนี่ยลงมาตรงนี้ค่อนข้างเยอะจนเกิดเป็นการทับถมทำให้แม่น้ำตรงนี้ตื้นเขินนะครับแปลว่าเกิดน้ำท่วมน้ำแห้งปกติเลยครับซึ่งแก้ไขกันมาเนี่ยก็ไม่หายสักทีนะจนกระทั่งเกิดโครงการขุดตัวคลองขุดสันดอนตรงนี้ออกมาครับซึ่งไม่รู้ว่าโชคดีหรือเปล่านะครับมีบริษัทสิงคโปร์เนี่ยเสนอตัวขุดให้ฟรีเลยนะฮะแต่แลกกับการเอาทรายตรงนี้ออกนอกประเทศนะครับไปถมที่สิงคโปร์ครับซึ่งดูเผินอาจจะฟังดูดีถูกไหมครับแต่ทรายตรงนี้ไม่ใช่ปริมาณน้อยๆเลยนะมันคือยี่สิบเอ็ดล้านคิวบิกเมตรใช้เวลาขุดถึงห้าปีเลยนะฮะซึ่งทางบริษัทเนี่ยอ้างได้ว่าเฮ้ยมันไม่มีแร่อะไรหรอกมันไม่มีค่าอะไรหรอกครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยจนกลายเป็นประเด็นทางการเมืองครั้งสำคัญเลยนะครับบางคนก็บอกว่าเฮ้ยนี่มันเอื้อต่อชาติอื่นหรือเปล่าขายดินประเทศหรือเปล่าดินเราควรจะเป็นสมบัติของชาติไหมเอาไปขายอย่างนี้เรียกว่าขายชาติหรือเปล่าประมาณนี้เลยนะครับและไม่ใช่แค่ไทยที่เจอเหตุการณ์นี้นะครับในทางกัมพูชาเองเนี่ยก็มีการแบนนะครับหรือว่าห้ามขุดทรายไปขายสิงคโปร์ด้วยนะครับเพราะว่าประมวลเรื่องของสิ่งแวดล้อมและก็ระบบนิเวศในประเทศครับและนี่คือเป็นจุดที่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับพอเอาดินเอาทรายไปปุ๊บเนี่ยก็ไปทำการถมทะเลถูกไหมขยายพื้นที่ไปเนี่ยก็ทำให้น่านน้ำมันเริ่มเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับทำให้เกิดข้อพิพาทกับทางมาเลเซียอีกประเด็นหนึ่งด้วยครับซึ่งผมมองว่าไอเดียนี้สามารถปรับใช้ได้กับหลายๆอย่างเลยนะครับเช่นเราเอาที่ราคาถูกดินราคาถูกเนี่ยมาทำในสิ่งที่ราคาแพงเป็นการเพิ่มมูลค่าของดินครับถ้าดินในบ้านเราราคาถูกถูกไหมฮะดินที่สิงคโปร์เนี่ยให้ราคาแพงเนี่ยก็เกิดคนบางคนมา arbitrage นะครับหรือว่ามาซื้อถูกขายแพงจนสุดท้ายเนี่ยเกิดเป็นธุรกิจเถื่อนที่เราเห็นอยู่ในอดีตครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้หวังว่าทุกคนจะรับไอเดียและความรู้นะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ